วันนี้ที่หอประชุมศูนย์ราชการจังหวัดสระบุรี นายบัญชาชวรินทร์ผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรีเป็นประธานในพิธีมอบแบบผ้าลายพระราชทานผ้าลายสิริวชิราภรณ์ให้แก่ตัวแทนส่วนราชการในอำเภอทั้ง 13 อำเภอของจังหวัดสระบุรีและตัวแทนกลุ่มทอผ้าของจังหวัดสระบุรีเพื่อนำไปต่อยอดพัฒนาผลิตภัณฑ์เพิ่มคุณค่าและมูลค่าผลิตภัณฑ์ให้สามารถก้าวสู่ระดับสากลอันเป็นการสร้างอาชีพและรายได้สู่วิถีชุมชนอย่างยั่งยืน แบบผ้าลายพระราชทานผ้าลายสิริวชิราภรณ์เป็นลายที่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญาได้ทรงศึกษาค้นคว้าลวดลายผืนผ้าจากทุกภูมิภาคทั่วประเทศแล้วทรงนำมาออกแบบลายพระราชทานเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 โดยพระราชทานแบบตั้งต้นไว้ 4 ประเภทได้แก่ประเภทผ้ากาบบัวประเภทผ้ายกจกขิดแพรวาประเภทผ้ามัดหมี่และประเภทผ้าบาติก ผ้าลายพระราชทานทั้ง 4 ประเภทนั้นผู้ผลิตผู้ประกอบการช่างทอผ้าทุกกลุ่มทุกเทคนิคและช่างหัตถกรรมสามารถน้อมนำไปต่อยอดการทอผ้าผสมผสานกับลวดลายภูมิปัญญาท้องถิ่นตามความคิดสร้างสรรค์กับความรู้เดิมให้เป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ที่สวยงามทันสมัยซึ่งเป็นการขับเคลื่อนและขยายผลโครงการตามแนวพระดำริทั่วทุกภูมิภาคของประเทศเพื่อส่งเสริมให้กลุ่มทอผ้ามีรายได้เพิ่มขึ้น